เอาสำรวมเด้อสำรวมเด้ออันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ใช้คำว่าถ้าเป็นเด็กวัดแล้วเขาต้องสำรวมนะครับผมนะผมอยู่ในศีลในธรรมอยู่หายใจเข้ากระพุทธหายใจออกกระโทษนะครับผมเดินช้าๆนะยุบหนอพองหนอเดินช้าๆเดินช้าๆเด้อโอเคพร้อมหรือยังนะ ตั้งแถวนะพร้อมกันนะสำรวมนะทุกคนนะ ยุบหนอพองหนอนะค่อยๆเดินช้าๆต่อกันไปนะหายใจเข้าเป็นพระพุทธหายใจออกเป็นพระธรรมโอเคตั้งมั่นไว้
พุทโธพุทโธบ่
แมนพุทโธพุทโธ
ถ้าบ่มีเงินเดี๋ยว
หายใจเข้าหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเด้อหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเด้อมาพร้อมนะ อ้าว พร้อมแล้วไป
สามรอบบอกเพื่อน
ครับผมอยู่นอกรอบแล้วครับ
เข้าเส้นชัย อย่างนี้
ปกติพาเขาเฮ็ดกันยังพี่
บอจะเขาไปอะไรนะ
ใจสงบขึ้นเยอะเลย
สาบานให้ตายทีม